แม่จะได้ไม่ต้องเมื่อยมือ อันนี้น้อง ทันน้องทันนะคะ น้องทัน ทันทัน ทันเด้อค่ะเด้อ
น้องธัญบุรี
เมื่อชีวิต ยังรักที่จะฝัน
นี่แล้วเวลาถ่ายรูปหน้าเบลอเบล่า
และบอกกับใจ
โฟกัสรัก
ทุกวันที่ผ่านมา
สิว
ด้วยปีกแห่งฝัน จะโบยบินไปถึงฟ้า
ไกลๆไกลๆ
หวังจะไปให้ถึงในสักวัน กว่าชีวิต จะพ้นไปอีกวัน อีกกี่ความฝัน ที่ฉันจะไขว่คว้า
นมมีแต่กินแล้วหลับ กินแล้วชอบหลับ
อีกกี่คำถาม ที่รอคอยการค้นหา แล้วถึงรู้ว่ามัน ไม่มีจริง
เดี๋ยวของแม่ใส่ไม่ได้
โลกแห่งความจริง ฉันเป็นเหมือนคนตาบอด โลกแห่งความฝัน
หน่อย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 
ฉันมองเห็นวันสดใส
หน่อยยกนี้เลยนี่
แต่ในวันนี้ โลกแห่งความฝันทอดทิ้งฉันไปไหน
น้องเล็ก
โลกไม่สดใสเหมือนวันก่อน
น้องเล็ก เลี้ยงดู
ฉลอง
กว่าจะรู
ฉลองฉลอง
วัน้นี้ฉลองอะไรลูก
ชีวิตคืออะไร
หลานนี่หลาน
หลานคนที่ห้า
หลานนะ
หลานคนที่ห้า
โอ้
กว่าจะรู้
ไม่ธรรมดาคนที่ห้า
หัวใจคงอ่อนล้า
ไมมอสหลานคนที่ห้าเอา
ฉลองหลานคนที่ห้านะ
รู้เรื่อง
เฝ้ารอความฝัน
ครับ
หมดแก้วเลยครับ
ให้ตกตะกอน
หลานคนที่ห้า
ไม่ไหวแล้วครับแก้วยาวจัด
ช้าช้า เพื่อให้ฝันชัดเจ
ปั๊บปั๊บ
นและเป็นจริง
โอเค
โอเคโอเคนะโอเค นี่
คนบอกพี่เล็กวันนี้ไม่เอาหน่อยเลยทำให้หน่อยกินเหล้า
นี่ฉลองฉลอง
สอนน้องน้องไปทำเองปรากฏว่า
เฮ้ยฉับหงายมือดิแหม
เคาน์เตอร์มัน
แต่ว่าอันเนี้ย เอายังเอา
แห่งความจริง ฉันเป็นเหมือนคนตาบอด
นี่โย อธิษฐานจิต
แต่เป็นหลานเป็นคนที่โง่
มองเห็น
คนที่โง่ ปรำ ปรำ
โอ้ยปรำ
ปรำหลานแข็งแรงสุขภาพดีแข็งแรงไม่อ้อนไม่กวนพ่อแม่
เลี้ยงง่ายๆโตไวๆเป็นเด็กดี
ไม่
หมดแก้ว
เป็นเด็กดีปัญญาดีดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่า
อื ม เอ้ย
สาธุ
พูดไม่ออก
แต่มีตะกอนจริงๆอ่ะ
นั่น
หลาน
หลานคนที่ห้า
หลานคนที่ห้า
ตะกอนล้วน
ปกตินี่ปั๊บ
เพราะบางทีเขากิน 200 มลแล้วกินไม่หมด
ปื๊ดนี่นั่นเห็นไหม
อันเนี้ย
คุณย่าฉันไปแล้ว
ๆคุณยาย
คุณยาย
<laughs> คุณย่าไหนคุณยาย
เรียบร้อย หนึ่งจอกบรรจุ
โอ้โห